บันทึกตายแล้วเกิดที่อลาสก้า การตายอาจไม่ใช่จุดสิ้นสุดแห่งการเดินทางอันยาวนานของชีวิตที่แท้จริง เพราะตามความเชื่อทางศาสนาเมื่อชีวิตดับลงการปฏิสนธิเริ่มต้นภพใหม่จึงเกิดขึ้นทันที โดยที่คนส่วนมากมักจะเข้าใจว่าการเกิดใหม่ต้องเกิดในสถานะของความเป็นคนเท่านั้น แต่อันที่จริงการเกิดใหม่นั้นมันมีภพภูมิยิบย่อยมากมายให้ชีวิตได้เริ่มต้นขึ้นใหม่อีกครั้งไม่ว่าจะเป็นโอปปาติกะ หรือที่หลายๆคนจะเรียกอย่างเหมารวมว่าผี หรือถ้าเคยทำดีมีบุญก็ไปเกิดบนสวรรค์สูงกว่านั้นก็ชั้นพรหม ถ้าภูมิต่ำก็จะไปเกิดเป็นเปรตอสุรกายสัตว์นรก ชีวิตเหล่านี้คือชีวิตที่ถือกำเนิดในภพใหม่ หรือถ้าหากใครที่ยังมีกรรมผูกพันจิตวิญญาณนั้นก็อาจจะกลับมาเกิดเป็นคนอยู่ในสถานที่เดิมได้พบเจอกับผู้คนที่เคยรู้จักกันเมื่อชาติก่อน หรือวนเวียนกลับมาเกิดในวงเครือญาติของตน จนเป็นที่มาของเรื่องราวการพิสูจน์อดีตชาติและการเวียนว่ายตายเกิด ไม่ว่าจะเป็นคนชาติใดประเทศไหนหรือศาสนาใดก็ต้องตกอยู่ภายใต้กฎอันเดียวกัน สำหรับนายเดเร็ก พิสนอฟผู้นี้ชาติก่อนเขาก็เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงแต่ก็ต้องตายไปเพราะผลแห่งสงคราม ผลแห่งความอาฆาตพยาบาทรบราฆ่าฟันกันจนทำให้เขาต้องตายหลังจากที่เขาได้ตายไปแล้วภายหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ได้กลับมาเกิดใหม่เป็นนายเดเร็ก พิทนอฟและก็สามารถระลึกชาติก่อนของตนเองได้ เรื่องนี้ได้มีผู้ไปพิสูจน์และไปสอบถามด้วยตนเองและได้จดบันทึกเอาไว้เป็นหลักฐานอย่างชัดเจน จนสามารถเป็นที่พิสูจน์ได้โดยศาสตราจารย์เอียนสตีเวนสัน นายเดเร็ก พิสนอฟเกิดเมื่อพ.ศ. 2461 ที่เมืองแรงเกลรัฐอลาสก้าในสหรัฐอเมริกา ตั้งแต่ได้ถือกำเนิดลืมตาขึ้นมาดูโลกนายพิสนอฟก็มีรอยแผลเป็นติดตัวมาตั้งแต่เกิด ซึ่งตอนที่ดร.เอียนไปสอบถามเรื่องนี้นายพิสนอฟก็มีอายุถึง 44 ปีแล้วแต่รอยแผลเป็นนั้นก็ยังมองเห็นได้อย่างชัดเจน ลักษณะของรอยแผลเป็นที่ว่านี้เป็นรูปข้าวหลามตัด ยาวประมาณ1นิ้วกว้างครึ่งนิ้วอยู่บริเวณใต้สะดือประมาณ1นิ้วและก็ยังเป็นรอยลึกมองเห็นได้ชัดเจนเป็นแผลจากการถูกแทงด้วยหอก ซึ่งนายพิสนอฟบอกว่าเขาเป็นแผลเป็นนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว โดยหญิงชราในเมืองแรงเกลบอกว่ารอยแผลที่หน้าท้องของเขานั้นมันมีเรื่องเกี่ยวพันกับบรรพบุรุษของเขาผู้หนึ่งซึ่งเป็นชาวเมืองแรงเกลผู้มีชื่อเสียงโด่งดังคนหนึ่งชื่อว่าชานิกุ ในสมัยนั้นชนชาวเมืองแรงเกลและชาวเมืองชิดคาเป็นคู่อริกันมีการอาฆาตพยาบาทรบราฆ่าฟันกันอยู่เสมอ ในปีพ.ศ. 2396 มีงานศพที่ยิ่งใหญ่ที่เมืองชิดคายักษ์วันซึ่งเป็นหัวหน้าเผ่าชาวชิดคาได้บอกข่าวมายังเผ่าชาวเมืองแรงเกลว่างานศพคราวนี้ขอเชิญชาวเผ่าเมืองแรงเกลไปร่วมงานด้วย เพราะจะได้เป็นโอกาสลบล้างความอาฆาตพยาบาทที่มีต่อกันให้กลับมาคืนดีมีมิตรภาพต่อกันสืบต่อไป ชานิกุซึ่งไม่ได้เป็นหัวหน้าเผ่าชาวเมืองแรงเกลแต่ก็ได้นำชาวเมืองแรงเกลกลุ่มใหญ่ไปยังเมืองชิคาตามคำเชิญชวนของยักษ์วัน ชาวเมืองแรงเกลพาซื่อไม่ได้พกอาวุธติดตัวไปแม้จะมีผู้ทักว่าอาจจะเป็นกลลวงของฝ่ายศัตรูก็ตาม เมื่อไปถึงก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีแต่พอการเลี้ยงดูดำเนินไปได้พักใหญ่ยักษ์วันกับพวกก็พากันกระโจนเข้าใส่พวกแรงเกล แล้วก็เอาหอกแทงตายเกือบหมดเหลือรอดไปได้แค่ 3-4 คนเท่านั้น ข่าวเรื่องการทรยศของชาวเมืองชิคาแพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว เป็นเหตุให้เกิดการรบราฆ่าฟันกันอีกต่อมาจนถึงปีพ.ศ. 2461 ศึกระหว่างสองหมู่บ้านจึงยุติคืนดีกันแม้กระนั้นบางรายก็ยังคงพยาบาทและหวาดเกรงกันอยู่จนกระทั่งทุกวันนี้ เรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นประวัติศาสตร์ของชาวอลาสก้า ก่อนที่ชานิคุจะถึงแก่ความตายชาวเมืองแรงเกลที่รอดตายบอกว่า พอชานิคุเห็นยักษ์วันกระโดดเข้าใส่พวกแรงเกลชานิคุก็ร้องขึ้นว่า ถ้าสูอยากจะฆ่าผู้ใดก็จงฆ่าเราเสีย การกล่าววาจาแสดงเจตนาของชานิคุเช่นนี้แสดงถึงความกล้าหาญองอาจในท่ามกลางข้าศึกศัตรูแต่เขาก็หนีความตายไม่พ้นจึงตกเป็นคนแรกที่ต้องตายด้วยคมหอก หลังจากนั้นยักษ์วันก็ชักหอกออกแล้วก็แทงชาวเมืองแรงแกวคนอื่นๆต่อไปศพของชาวแรงแกวก็ถูกทอดทิ้งอยู่ที่เมืองชิดคา คนที่หนีรอดกลับมาได้ก็มาเล่าพรรคพวกฟังว่ามีใครตายบ้างถูกแทงที่ใดบ้าง และก็เล่าสืบต่อกันมาเป็นที่ทราบชัดเจนกันในหมู่ชาวแรงเกล จนปีพ.ศ. 2461 คือ 66 ปีหลังจากเกิดเหตุการณ์ทรยศในเมืองชิดคาครั้งนั้นคนเฒ่าคนแก่ในเมืองแรงเกลก็บอกว่ารอยคล้ายรอยแผลเป็นที่ท้องของนายเดเร็กพิสนอฟ จะเป็นรอยแผลก็ดีและตำแหน่งของแผลก็ดีตรงกันกับแผลของชานิคุที่ถูกคมหอกแทงจนถึงแก่ความตาย และชานิคุผู้นี้ก็คือปู่ทวดของนายพิสนอฟนี่เอง เหตุการณ์ที่ผ่านมาถึง 66 ปีแล้วแต่เหตุไฉนคนเฒ่าคนแก่ยังจำกันได้ว่าใครถูกแทงที่ใด ซึ่งข้อนี้มีประเพณีของชาวอลาสก้าเผ่าตะลิงกิตที่จะต้องท่องจำเรื่องราวสำคัญๆไว้อย่างแม่นยำมีการสอบเด็กผู้ท่องจำสืบต่ออย่างระมัดระวังไม่ให้ตกหล่นขาดเกินได้ ชาวอลาสก้าเผ่านี้ก็ไม่ยินดีในการที่จะจดบันทึกไว้เป็นตัวหนังสือโดยเขาให้เหตุผลว่าการจดเป็นตัวหนังสืออาจจะทำให้เขียนตกได้เติมหรือแก้ไขเอาตามใจได้ท่องบนหรือจดจำเอาไว้จะดีกว่า เมื่อคราวที่ดร.เอียนสตีเวนสันไปสอบถามเรื่องนี้ก็มีคนเฒ่าคนแก่เล่านิยายให้ฟัง ดร.สตีเวนสันหยิบกระดาษมาจดบันทึกเรื่องไว้คนเฒ่าคนแก่ก็แสดงความไม่พอใจและก็บ่นว่าจดไว้อย่างนี้จะทำให้เรื่องราวเสียหายไปในภายหน้าเพราะจะมีการต่อเติมเพิ่มขึ้นได้ ส่วนนายเดเร็กพิสนอฟก็ไม่ได้ยืนยันว่าตัวเขาคือชานิคุผู้กลับมาเกิดใหม่ แต่มีลักษณะอาการหลายอย่างของนายพิสนอฟที่เหมือนนายชานิคุคือ นายพิสนอฟมีความรู้สึกกลัวมีดหอกและหอกปลายปืนมาตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็ก เขาจะไม่เล่นมีดหรือของมีคมเหมือนเด็กคนอื่นๆเมื่อเขาเป็นทหารในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองขณะฝึกหัดแทงหอกปลายปืนเขาจะเกลียดและกลัวเป็นที่สุด อาวุธอย่างอื่นเขาจะไม่กลัวแต่ถ้าเป็นอาวุธมีคมเขาจะเกิดความกลัวขึ้นมาทันที ภริยาของนายพิสนอฟก็ยืนยันเรื่องนี้เช่นเดียวกัน หลังจากนี้นายเดเร็กพิสนอฟแม้จะเกิดในชาวเมืองเผ่าแรงเกลแต่เขาก็มีน้ำใจอย่างแรงกล้าที่จะส่งเสริมให้ชาวเผ่าแรงเกลและชาวเผ่าชิดคามีน้ำใจรักใคร่ต่อกัน เขาได้เข้าไปตั้งหลักแหล่งอยู่ที่เมืองชิดคาซึ่งที่นั่นชนชาวเผ่าชิดคายังไม่เป็นมิตรกับชาวเผ่าแรงเกลก็ยังมีอยู่ เขาได้รับตำแหน่งสูงในสถาบันหลายแห่งในชิดคา แม้มีชาวชิดคาบางคนไม่พอใจและพากันคัดค้านแต่เขาก็พยายามจะเอาชนะน้ำใจของคนเหล่านั้นให้ได้ จุดนี้นี่เองที่ไปตรงกับคุณสมบัติของชานิคุซึ่งได้พาชาวแรงเกลเดินทางไปยังเมืองชิดคาเพื่อความเป็นมิตรไมตรีกับชาวเมืองชิดคาณที่เมืองชิดคานั้นชานิคุยอมสละชีพเป็นคนแรกเมื่อชาวชิดคาเข้ามาทำร้ายเหมือนคนทรยศ นายพิสนอฟก็มาแสดงบทบาทเหมือนชานิคุผู้ล่วงลับไปแล้ว ลักษณะอาการต่างๆที่เดเร็กพิสนอฟมีอยู่คล้ายคลึงกับชานิคุ จึงทำให้น่าเชื่อว่าชานิคุบรรพชนได้กลับมาเกิดเป็นนายเดเร็กพิสนอฟ ผู้เป็นอนุชนของตนสืบทอดเจตนารมณ์ของตนเองต่อไปเพราะความไม่เข้าใจกันยึดถืออุดมการณ์ต่างกันเมื่อตกลงกันไม่ได้ก็ก่อให้เกิดการรบราฆ่าฟันกันเพื่อความเป็นผู้ยิ่งใหญ่ แต่รายของนายพิสนอฟนี้ถึงแม้บรรพบุรุษของเขาพยายามที่จะประสานรอยแตกแยกของเผ่าแต่ก็ถูกกลลวง ทำให้บรรพบุรุษของเขาต้องตายไปแต่เมื่อเขาเกิดมาชาตินี้ลักษณะอาการหลายๆอย่างก็เหมือนกัน และความคิดก็ยังเหมือนกันอีกด้วยคือการประสานรอยร้าวระหว่างเผ่าให้มีความเข้าใจกันและกันเป็นมิตรซึ่งกันและกันและเขาก็ทำได้สำเร็จ